อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินแกงอ่อมเขียดน้อยค่ะพี่น้อง เขียดน้อยล้างสะอาดแล้วก็ต้มค่ะ ต้มใส่ตะไคร้ลงไปนำค่ะ ต้มให้มันอ่อนมันนิ่มเลยค่ะพี่น้อง ต้มโดนเติบเด้อจ้า ถ้าต้มบ่โดนมันจะแข็งค่ะ โตเขียดมันจะแข็งๆ ค่ะ ใส่นี่ค่ะ ใบผักอีเลิศ ต้นหอม ผักอีตู่ ผักไส่ค่ะพี่น้อง ผักไส่หรือว่ายอดมะระเด้อค่ะ นัวอำลำค่ะพี่น้อง ขมจักหน่อยค่ะ อันนี้ต้นผักอีตู่ค่ะ ก็มาตำเครื่องแกงจ้า ตำตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม ใส่พริกค่ะ เสร็จแล้วก็ตำข้าวเบือกับผักอีเลิศค่ะ ตำจนแหลกละเอียดค่ะพี่น้อง เอาน้ำเปล่าผสมลงไปในครกค่ะ ล้างครกไปเลยจ้า เครื่องแกงก็ใส่ผสมไปค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ อันนี้ส่วนผสมค่ะ น้ำแกง ต้นหอม ผักอีตู่ ยอดมะระค่ะ แล้วก็เขียดที่ต้มอ่อนแล้วค่ะพี่น้อง ค้างหม้อเทน้ำแกงลงไปค่ะ จะบ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อค่ะ ใส่แบบพอดีให้มันข้นๆ ค่ะพี่น้อง ได้จ้ำน้ำได้ซดค่ะ เขียดนี่สุกแล้วเด้อค่ะ ต้มจนข้าวเบือสุกซะก่อนค่ะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสค่ะ ใส่เกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาร้าคือเก่าค่ะ แนวกินอีสานส่วนมากก็จะใส่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงรสสี่อย่างค่ะ เกลือ ปลาร้า น้ำปลา มันก็เค็มคือกันล่ะพี่น้อง จะใส่ <coughs> มีบ่ครบก็บ่เป็นหยังค่ะ แล้วก็ผงนัว ก็รอจนน้ำข้าวเบือสุกแล้วค่ะ ก็สิใส่ผักค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ ต้นหอม ยอดมะระค่ะ ใส่ผัก แล้วก็ปรุงหม้อได้เลยค่ะพี่น้อง ผักพวกนี้มันยุบเร็วค่ะ แกงอ่อมเขียดน้อยค่ะ ต้มเขียดซะก่อนแล้วจั่งเอามาแกงเด้อค่ะ ต้มโดนๆ จนมันเปื่อยมันอ่อนค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า แกงอ่อมเขียดน้อยแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ หอม หอมผักอีเลิศค่ะ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน สวัสดีจ้า